ดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ มาแวะบ้านปู่อีกแล้วนะคะ ลุงเสือหาแนวกินฝากหลานมืดเพิ่น มะขามอีกแล้ว ป้าสาทำแจ่วเต็มกระปุกอีกแล้ววันนี้นะคะ เมื่อวานเอาไปยังไม่ได้เอากลับมาเลยกระปุกนะ ย่าพาก็ไปวัดแล้ว ปู่ก็อยู่ข้างในนะคะ ปีนขึ้นไป มะขามดกนะคะ ปีนี้ เนี่ยค่ะ เบิ่งมีแต่หมาก ย่าพาได้มะขามเฮ็ดส้มแล้วปีนี้ ปีเมื่อกี้ป้าสาซื้อกับย่าอาชินะคะ 2 กิโล กิโลละ 70 บาทเลยนะคะ ดกคักอีหลีพี่น้องพุ้นนะ เป็นตาสะออนนะคะ เอฟซี มองขึ้นไปมีแต่หมาก เอ้า ลุงเสือสั่นลงแหละที่ปีกายนี้ ดกคักดกแน่พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ขาวจูนพูน ฝักมะขามนะคะ เอฟซี ดกมากๆ เดี๋ยวมันสุกจะให้ลุงเสือมาขึ้นสันนะ FC เนาะเอาไปแกะ ไว้ทำส้มนะคะ ใส่ไม่ใส่กระปุกก็ใส่ถุง ถ้าเราใส่ถุงใส่ตู้เย็นมันจะไม่ดำเนาะ แต่จะใส่แต่ตู้เย็นหลายกับตู้เย็นก็มีของแช่หลายอย่างนะคะ ก็เลย ภาษาเอาใส่กระปุกไว้ แต่มันก็ได้เป็นปีอยู่เนาะปีหนึ่งนะคะ ถ้าปีที่สองนี่มันจะดำนะคะ ปีแรกไม่ดำนะคะ ปาดค่ะคืองามแท้ งามคักพี่น้องสูงท่วมหัวเลยนะคะ มะเขือ ไข่เต่า ไม่มีลูกแล้ว ต้นโอ้นี่ลูกมัน ลูกเล็กๆยาวๆนะ FC นะคะเจ้าเอิญอีกอย่างหนึ่งมะเขือตอแหลบ่ แล้วว่าตอแหลมันจะมีอีกแบบหนึ่ง นี่ไงเห็นแล้วลูกหนึ่ง แก่แล้ว ลูกใหญ่ขนาดนี้นะคะทุนมันสุกเหลืองนะคะ โอ้ขาหญ้าพางามแท้ อะโวคาโดนะคะ นี่น้องแมมซื้อมาปลูก เพิ่นมักกินนะเพิ่นก็ซื้อมาปลูกนะคะ อันนี้ มะเขือพวง โอ้อัน อย่างนะ ผักขะแยง พี่ผักอันนี้นะ มะเขืออันนี้เดมะเขือคืน มีอยู่ต้นหนึ่ง มะเขือคืนมันเหลืองเหรอ แล้ว เดินทางต่อวันนี้ไม่ได้เกี่ยวหญ้าให้วัวนะคะ ไปทำงานแต่เช้านะคะ ดอกบัวสีขาว FC วันนี้แดดออกแต่เช้าคือเก่าเลย ทุ่งนาข้าวเขียวนะคะ FC แถวนี้มีแต่ข้าวกอขอนะ
เว้าไปว่าติ เขาก็อันนั้นแล้วว่าติ
ตาบ่ดีคือว่าน่ะบ่
เจ้าบ่ถืกสเปค บ่อยู่ในสเปคเฮาดอก คนจักโตน่ะ
เออ อยากอายเด้ติ
เป็นแนวใดซุมื้อนี้
ก็เป็นแนวนั่นละ ปภ 01 มีดอกบัวสีชมพู เอ้า รถคันนั้นก็คือลงแนวนั้นบาดนี้
เขาเจ้าเอาไปจอดไว้
บ้าบ่
เอารถไถล่ะมาดึงขึ้นได้
เพิ่นสิขับไวเด้เนาะ บ่เบิ่งทางเลยมากลางคืน
บ่แล้วมันออกจากแง่นี่นะ ซอยนี่ เลย ลืมเลี้ยว
มันละลึกแถวๆ นี่
เมื่อยหั่นล่ะ สิเมาหั่นล่ะ
ใครตัวบ่นั่นเนาะ